สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเอง ชื่อเจ้าของกับในเล่มตรงปกเลยค่ะ กับรถ Isuzu D-Max Highlander 2.5 Space Cab ปี 2010 ค่ะ รถสวยสีดำทรงหล่อตัวสูงเดิมจากโรงงานเลย รถคันนี้เป็นรถปี 2009 นะคะ ใช้งานป้ายแดงลากยาวไปจดทะเบียนในปี 2010 ค่ะ สีดำหล่อเข้มสีสวยเดิมจากโรงงาน 95% ได้เลยค่ะ มีริ้วรอยขนแมวเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นนะคะ รถได้บางเดิมทั้งคันเลย หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ 100% ค่ะ รถขับดีมากสภาพพร้อมใช้งานเลย รถขับไปแล้ว 180,000 กิโลเมตรนิดๆค่ะ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนกันเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ไฟตัดหมอกพร้อมใช้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED สวยๆเลยค่ะ ชุดแต่งสวยครบรอบคัน ชุดแต่งบันไดข้างและกันชนท้ายสวยครบพร้อมใช้งาน ล้อแม็กสุดเท่เลยค่ะ ยางดีดอกยางใช้ได้เหลือๆเลย ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีสมบูรณ์เฟืองท้ายไม่หลุดไม่หอนค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 2,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องยนต์สมบูรณ์เลยนะคะ สเต็ป remap พร้อมใช้งาน อัตราเร่งดีมากค่ะ เร่งขึ้นไม่มีอืด เหมือนได้ขับเครื่อง 3,200 เลยค่ะ ขับมันมากๆ เครื่องไม่ไอไม่พ่น ระบบของเหลวปกติน้ำไม่ดัน ขับทางไกลสบายมากเลยค่ะ คานหน้าเดิมสวยน็อตซุ้มซอกตะเข็บเม็ดอาร์คแน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับค่ะ แผ่นเพจสวยครบสมบูรณ์ไม่เคยแกะ ฝากระโปรงหน้าเดิมสวยครบเลยค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงหน้าแน่นเดิมไม่มีขยับเช่นกันค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีสวยครบ แชสซีสวยดำเนียนเลยค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่ผุไม่สนิม มาพร้อมระบบเบรก ABS ยึดเกาะถนนหนึบๆเลย กระบะไลเนอร์สวยๆค่ะ พื้นที่จุของกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ลอนกระบะไม่ผุไม่สนิม ฝากระโปรงท้ายได้บางเดิม น็อตยึดฝากระโปรงท้ายสภาพสมบูรณ์ไม่มีขยับเช่นกันค่ะภายในสวยสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดรอบคัน ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีรอยฉีกขาด สภาพสวยใสมากๆเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ ไม่มีชำรุดหรือแตกหักใดๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำรอบคันเลยค่ะ เครื่องเสียงกระหึ่มมีให้ฟังกันเพราะๆเลย พวงมาลัย power สวยๆ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถสวยทรงหล่อรถบ้านแท้สภาพพร้อมใช้งาน มาส่งต่อกันในราคาขายเงินสดนะคะ เพียง 239,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถอยู่ใกล้วัดไร่ขิงอ้อมใหญ่สาย 5 จังหวัดนครปฐม ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถโทรติดต่อนัดดูรถ แล้วเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ โทรติดต่อสอบถามหรือพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ที่เบอร์ 092-852-3339 สามารถแอดไลน์ ID ได้ตามนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของทางผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ
สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆ ที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ